พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับ กิจพลเดชวิสัยครับ วันนี้ก็เป็นวันใหม่นะครับ วันใหม่ซึ่งสถานการณ์การบ้านการเมือง มันก็ไปในทิศทางที่ยอมสีโรราบกับผู้มีอำนาจ ยอมสีโรราบกับฝ่ายเผด็จการ แล้วก็ฝ่ายสืบทอดอำนาจจากเผด็จการนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวที่พรรคเพื่อไทยได้ตัดสินใจครั้งสำคัญ ก็เขาก็คงมีความรู้นะครับ เขาก็คงมีเป้า เขาก็จงมีเรื่องราวต่างๆที่เขาคิดว่าเขาจะสามารถทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อพรรคเพื่อไทย แล้วมันก็มีผลพวงไปถึงการที่จะได้กลับบ้านของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร แล้วก็ยาวต่อไปถึงมีโอกาสกลับบ้านของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ ก่อนจะมาพูดกันถึงเรื่องนี้ มาฟังคลิปก่อนนะ ผมจะได้จะตอกย้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ฝากไปถึงพรรคเพื่อไทยด้วย
จับมือกับลุงป้อมไหมจับมือกับพลังพรรคพลังประชารัฐไหม
เราไม่ต้องการจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติพี่น้อง
เปลี่ยนทันที ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สามปคนไทย มีกินมีใช้ มีเกียรติไปพร้อมๆกันค่ะ
พี่น้องยอมไหมครับไม่ยอมไม่จับเพื่อไทยพรรคเดียว
ตอกย้ำนะครับ และนอกนั้นก็ยังมีอีกหลายคนที่มาพูดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด็อกเตอร์หญิง แห่งนครสองแควก็มาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ในตอนหาเสียงอ่ะ มาฟังกันอีกคลิปหนึ่ง
ดูเหมือนคำถามนี้พี่สิทธาให้เกียรติว่าพรรคเพื่อไทยจะอาจจะเป็นพรรคที่ได้จัดตั้งรัฐบาลคำถามนี้เราต้องกลับไปสู่คอนเซ็ปต์ของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่แรกเลยค่ะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่มีหัวใจประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนจากประวัติศาสตร์ของพรรคเราเราถูกรัฐประหารมาแล้วสองครั้ง แม้กระทั่งปี หกสอง ไทยรักษาชาติก็ถูกยุบ ด้วยเงื่อนไขของศาลรัฐธรรมนูญเราไม่อาจก้าวล่วงได้แต่คำตัดสินก็มีข้อกังขาในหลายประเด็น แต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นและถามพรรคเพื่อไทยว่าพรรคเพื่อไทยจะจับมือกับพรรคไหนและไม่จับมือกับใคร ถ้าคอนเซปต์ของพรรคหัวใจเราคือประชาชนประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินค่ะ วันนี้พรรคเพื่อไทยถึงไม่เคยบอกว่าเราจะจับมือกับพรรคไหน เพราะเราตั้งเป้าว่าเราจะแลนด์สไลด์ สามร้อยสิบเสียง เป็นรัฐบาลพรรคเดียว หลายคนมาว่าโม้และเพ้อฝัน
<laughs> แล้วยังมีคุณณัฐวุฒิใสยเกลืออีกนะ ที่พูดถึงเรื่องเนี่ยไอ้จับมือไม่จับมืออะไรเงี้ยแต่โอเค อันนี้มันก็ยังไม่ถึงในการจัดตั้งรัฐบาล ก็ยังไม่รู้หรอกครับว่าพรรคเพื่อไทยจะจับมือกับสองลุมหรือเปล่า ถ้าเกิดจับมือ ผมก็ว่า คุณเศรษฐา ก็ไม่ควรจะเป็นนายกรัฐมนตรี คุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่ควรที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ก็คนที่ควรจะเป็นก็น่าจะมีคุณชัยเกษมนะครับซึ่งท่านไม่เคยออกมาพูดอะไรเลย แล้วตอนนี้ ลองเข้าไปฟังใน Voice ที วี สิครับ นักวิชาการต่างๆครูบาอาจารย์ต่างๆซึ่งเวลาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็น่านับถือ คุณคำกาบอกว่าถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยไปจับมือกับไอ้พวกนี้ เขาจะไปอยู่เกาะ ย้ายจะไปอยู่เกาะแล้วก็ให้พิธีกร Voice ที วีไปอยู่เกาะด้วยกัน พูดเสียงดังฟังชัด พูดแบบเย้ยหยัน และคนที่เป็นคนสำคัญอีกคนหนึ่งก็คืออาจารย์ศรีโรจน์ โอ้โหก็วิพากษ์วิจารณ์ หนักหน่วง ถึงการที่พรรคเพื่อไทย จะไปจับมือกับคนนู้นคนนี้ ปรากฏว่าลงไปฟังไว้ทีวีครับ เสียงอ่อยกันเป็นแถว คำกาก็เสียงอ่อย ไอเสียงที่ดุดันไอไปเกาะไปเกิดอะไรไม่พูดถึงแล้ว อาจารย์ศรีโรจน์ก็อ่อย พิธีกรซึ่งเป็นครูบาอาจารย์นักวิชาการก็เสียงอ่อยกันหมดเพราะว่า เจ้าของไว้ทีวีคือคุณโอ๊คพานทองแท้ พวกนี้เป็นลูกจ้างเขา จะเสียงดังได้ยังไง เสียงดังก็ไม่มีจะแดกสิอุดมการณ์ก็ไว้ส่วนอุดมการณ์ อุดมแดกก็ต้องเก็บไว้ดิมันมีเงินดงเงินเดือน เป็นแสนแสนกันแต่ละคน <laughs> นั่นแหละครับเป็นข้อจำกัด ของผู้ที่ทำรายการแบบนี้ ต้องอิจฉาผมนะครับเพราะผมไม่ได้เป็นลูกกระจอกใคร ผมไม่ได้เป็นลูกกระจอกพรรคเพื่อไทย ไม่ได้เป็นลูกกระจอกพรรค ผู้ ก้าวไกล ไม่ได้เป็นลูกกระจอกพรรคภูมิใจไทย เจ้าของสถานีกริชโพสต์ชาแนลคือผมนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยพูดจาได้ เต็มที่ นะนี่ก็เข้าใจครับ เข้าใจถึงบุคคลแบบอย่างเหล่านี้นะครับ ก็มีพี่ถึกนะครับอดีตถึกคนเดียวที่ตอนนี้ก็ ก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ ในการเป็นพิธีกร Voice ที วี ก็คงจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปตลอดชาติแล้วครับพี่ถึก ผมก็อยากให้ อาจารย์ศรีโรจน์นะ พี่ถึก สองคนนี้นะ ก็ไปปรึกษาคุณนัทวิว ในการเรื่องของการทำ YouTube ในการเป็นยูทูบเบอร์ รับรองอยู่ได้ครับ คนมีชื่อเสียงและคงมีอุดมการณ์แบบทั้งสองคนนี้ ลาออกจาก Voice ที วี แล้วก็มาทำช่องของตัวเอง อดีถึก Channel กับศรีโรจน์ Channel นะ แต่ก่อนนะครับ ผมเคยต่อต้าน และผมก็เคยไม่เห็นด้วย ในการที่มีหลายต่อหลายคนมาโจมตีพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นชูคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ ไม่ไม่ว่าจะเป็นคุณจตุพรพรหมพันธ์ แล้วก็ พิธีกรช่องท็อปนิว แต่ตอนนี้ ผมเริ่มเห็นด้วยกับคนพวกนี้แล้ว จริงๆ ผมเริ่มเปลี่ยนใจ จากพรรคเพื่อไทยแล้ว จริงๆนะครับ ลองคิดดูนะครับ พรรคประชาธิปัตย์เป็นตัวตั้งตัวตี ในการ ไปเป่านกหวีด กับกำนันสุเทพ คุณอภิสิทธิ์ด่าคุณยิ่งลักษณ์ยังกับหมูกับหมา เป่านกหวีดเสียงดังลั่น และตอนนี้ก็จะไปร่วมมือจับมือกับพรรคประชาธิปัตย์ ผมก็เลยไม่ค่อยสบายใจ เท่าไหร่ แล้ว พรรคอื่นๆอีกล่ะ พรรคภูมิใจไทย ซึ่งในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคุณอนุทินไม่ว่าจะเป็นคุณศักดิ์สยามก็โดน พรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะคุณอนุทินโดนหมอชลน่านด่าอย่างสาดเสียเทเสีย นะ ก็ไปร่วมมือกันไปจับมือ กันได้ และจากนี้ไปนะครับ พรรคเพื่อไทยจะไม่มีอำนาจต่อรองอะไรทั้งสิ้นกับพรรค ร่วมรัฐบาล ชุดที่แล้ว เพราะว่าประกาศแยกตัวกับพรรคก้าวไกลไปเรียบร้อยแล้ว วันที่สี่สิงหาคมนี้ ก็ไม่รู้ว่า กลุ่มเขาที่เป็นคนกำหนดเกม จะให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ได้เป็นถ้าเขาไม่ให้นะถ้าเขาให้ก็ได้เป็น ก็ต้อง ไปถึงคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็ไม่รู้กลุ่มเขาจะให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่มีสิทธิ์ต่อรองเลย จะกลับไปอยู่กับพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้ ก็ต้องทนซีอยู่กับเนี่ยแล้วก็ไม่รู้จะได้กระทรวงใหญ่ๆหรือเปล่า แล้วจะบริหารประเทศยังไง ที่มาคุยโม้น่ะจะแก้ไขรัฐธรรมนูญที่นู่นนี่นั่นนู่นแล้วก็พิธีกรวอยเทวีก็ เป็นปี่เป็นขลุ่ยก็พยายามจะพูดถึงคุณความความดีของพรรคเพื่อไทยก็พยายามจะพูดว่าที่ต้องไปจัดตั้งรัฐบาลเพื่อประเทศชาติ โอ้ ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะเชื่อใคร ก็มี อาจารย์สุขุมนวลสกุลคนหนึ่งนะครับ ที่คิดว่าจะเชื่อได้ จริงๆ ในการวิพากษ์วิจารณ์เพราะท่านก็ไม่ได้เป็นลูกกระจอกใคร ท่านก็วิพากษ์วิจารณ์ตามเนื้อผ้า เช่นกัน เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกพวกเราทุกคนว่า ฟังไอ้พวกเนี้ย ก็อย่าไปจริงจังอะไรมากก็คิดว่าเราดู ตลกหกฉาก เราดูกลุ่ม พวกตลกที่มาทำเกมโชว์ ที่มาเล่นอะไรสนุกสนานให้เราฟังมันก็คล้ายๆกัน ฟังให้แบบขบขัน ให้แบบขำๆวันหนึ่งก็พูดเป็นจริงเป็นจัง ว่า พรรคเพื่อไทยจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้น แล้วอีกวันหนึ่ง ก็พูดอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้ ก็เหลือพรรค ก้าวไกลพรรคเดียวไม่ได้พรรคเดียวเลยครับเป็นพรรคหลัก ในการที่จะอยู่ในฟากประชาธิปไตยแล้วก็มีพรรคเป็นธรรมด้วย ส่วนพรรคไทยสร้างไทย ของคุณหญิงสุดารัตน์ ตอนนี้ คุณศรีธาก็ไม่ได้ต่างอะไร กับคนที่ผมกล่าวมานะครับเสียงอ่อยเพราะว่ากลัว จะไม่ได้ร่วมรัฐบาล ก็จะไปจับมือกับพรรคเพื่อไทย ก็ไม่รู้เขาจะเอาหรือเปล่านะ เพื่ออะไร เพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน <laughs> ครับ สรุปแล้ว ก็มี พรรคก้าวไกลกับพรรคเป็นธรรมที่โดดเดี่ยวเดียวดายผมว่าดึง ดึงเลขาพรรคเป็นธรรมน่ะมาอยู่ก้าวไกลแล้วก็ ให้เป็น ว่าที่หัวหน้าพรรคก้าวไกล หรือหัวหน้าพรรคใหม่อะไรก็ได้ จะดีกว่า จริงๆ ผมจะบอกให้ก็ให้พรรคเป็นธรรมนั้นขับไล่ท่านนี้ออกมาแล้วก็ให้มาอยู่กับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนว่าพรรคก้าวไกลจะโดนยุบหรือเปล่า ก็ให้มาอยู่พรรคใหม่ครับแล้วก็ให้คนคนนี้เป็นหัวหน้าพรรคผมว่าแม่งจะมัน จะมันจริงๆนะ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ เวลาเปลี่ยนอุดมการณ์เปลี่ยน จะเปลี่ยนไปทางที่ดีหรือเปลี่ยนไปทางที่เหี้ย มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับระบอบประชาธิปไตย เป็นที่น่าเศร้าสำหรับนักการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ก็ยังไปไม่ถึงไหนเลย เพราะฉะนั้นการรัฐประหารก็ยังต้องเกิดขึ้นเพราะว่าประชาชน เขาก็เริ่มเบื่อ เริ่ม เบื่อน้ำหน้า ไอ้พวกนักการเมืองกันไปละ เบื่อละ มีการรัฐประหารครั้งต่อไปเขาก็ไม่มีใครสกัดกั้น แต่ผมไม่เห็นด้วยนะครับการที่ม็อบนั้นออกไปลงถนนม็อบนั้น ไปเผา นู่นเผานี่ระวังมันจะไหม้ มันจะไหม้จะไหม้อาคารไหม้อะไรมันจะเป็นเรื่องใหญ่เราก็ เป็นม็อบแบบ แสดงให้อยู่ในกรอบจะด่าทอจะอะไรก็ระมัดระวังหน่อย มันก็จะติดคุกติดตารางกันไปเอาให้มันเนื้อเนื้อพูดถึงเหตุถึงผล คือต้องทำม็อบให้มันมีคุณภาพ ทำม็อบให้มันน่าเชื่อถือ ว่าจะปราศัยจะอภิปรายอะไรก็ให้มันอยู่ในหลัก จะดีที่สุด จะไปสว หัวรวยอะไรทำนองนี้มันไม่ใช่หรอกครับไม่ใช่ แล้วบก.รายจุดหายหัวไปไหนออกมาหน่อยหนึ่งนี้ออกมาสักหน่อยนะบก.รายจุด เชียร์เพื่อไทยอยู่ออกมา ก็คงจะเปลี่ยนแล้วเนาะ พวกนี้มันมีอะไรอยู่ข้างหลังก็ไม่รู้จะได้ มีกล้วยแดกกันหรือเปล่าอันนี้ผมผมก็ไม่รู้นะและยิ่ง ไปเผาเสื้อพรรคเพื่อไทยอย่าไปเผาเลยเสียดายเพราะว่าเสื้อยืดเป็นผ้าที่ดีมากๆนะ เอาไว้เช็ดรถเอาไว้เช็ดพื้นอะไรก็ดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่า มันเห็นแล้วมันแสลงใจ ก็ไปให้คนจนนะครับ ให้เป็นคนที่ คน คนไร้บ้านอะไรนะครับให้เขาใส่ก็จะดีกว่าไปเผาทิ้งนะเสียดาย ก็สุดท้ายก็อยาก จะบอกพวกเราก็ดูต่อไปนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นสำหรับพรรคเพื่อไทย จะดูซิว่าพรรคเพื่อไทย จะต้องโดน วิบากกรรม อะไรจากต่อจากนี้ไปจะมาดูซิว่าคุณทักษิณจะได้กลับบ้านไหม มาดูซิว่าคุณยิ่งลักษณ์จะได้กลับบ้านไหมมาดูซิว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีไหม ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับ ก็มาซื้อน้ำหอมผมหน่อยนะครับน้ำหอมสายมูเตลูครับยี่ห้อมนตา ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทครับ พระพุทธราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคก็ยังมี มีให้บูชาอยู่ติดต่อกับผมสามช่องทางครับช่องทางแรกก็คือทาง เฟซบุ๊ก ดร.กิจพลเดชวิสัย ช่องทางที่สองก็คือทาง ไลน์ ครับช่องทางที่สามก็คือโทรศัพท์ครับเบอร์ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน ท่านที่จะสนับสนุนผมนะครับไปสู้คดีในวันที่แปดสิงหาคมก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชี ก็จะขึ้นหน้าจอครับผมไปที่ศาลอาญาธน นี่ผมก็อยู่บริเวณป่าช้าป่าช้าวัดพายชุมพลนะครับพิษณุโลกเงียบสงบดีจริงๆ ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบ เข้าไปดูในช่อง YouTube ดูแล้วกดติดตามนะครับกดติดตามแล้วกดแชร์ผมด้วย ขอให้มีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน